Bonjour สวัสดีค่ะ EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 2 ของ podcast เรื่องโมเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยเรื่องของการออกเสียงตัวอักษรตัวหนึ่งในภาษาฝรั่งเศสเนาะที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหากับคนที่เพิ่งเรียนภาษาฝรั่งเศสมากที่สุดนั่นก็คือตัว R หรือก็คือไอตัวที่มันเหมือนตัว R ในภาษาอังกฤษเนาะ คือตัว R เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ เพราะมันต้องแบบ ออกมาจากลำคอเหมือนคนกำลังขากเสลดอะมันเป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาไทย เราจำได้ว่าตอนเริ่มต้นเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆเนี่ยก็จะชอบมีคนมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากที่จะออกเสียงตัว R ได้เนี่ยให้ฝึกด้วยการเอาน้ำมากลั้วคอบ่อยๆแบบนี้ สุดท้ายสำหรับเราในวันนี้มันก็ออกเสียงนี้ได้แหละแต่ว่ามันมาจากการทำอะไรที่ค่อนข้างแบบธรรมดามากๆนะในประสบการณ์ส่วนตัวก็คือการฝึกฟังคำที่มีตัว R บ่อยๆแล้วก็พยายามออกเสียงตาม เหมือนแบบเด็กน้อยตอนกำลังฝึกพูดอะ คือ ถ้านึกย้อนกลับไปตอนเราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเราก็มีปัญหากับการออกเสียงตัว R เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเหมือนลิ้นมันแข็งอะแล้วว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ ไม่ได้ขยับปากเท่าภาษา อังกฤษอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษอะ ก็คือ เราจำไม่ได้แล้วว่าใครบอกเราว่าให้เลือกเอาว่าจะ ฝึกเป็นสำเนียงอเมริกันหรือว่าจะฝึกเป็นสำเนียงบริติชซึ่งในตอนนั้นน่ะเราเลือกอเมริกันเพราะว่ามันหาสื่อเรียนง่ายมันมีหนังมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยมันหาง่ายกว่ามันหาอะไรสื่อที่มันฟรีได้ง่ายกว่า อะไรที่มันเป็นแบบ British อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามแบบ copy ของอเมริกันเนาะอะไรเงี้ยซึ่งในตอนนั้นเราก็มีปัญหาเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยออกเสียงตัว R แบบมันจะมีการห่อลิ้นแบบ R อะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่งตอนนั้นเราก็ทำได้แค่แบบ R R นึกออกไหม มันทำไม่ได้คือลิ้นมันแข็ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปเจอที่เรียนพิเศษภาษาอังกฤษอยู่ที่นึง ที่ชื่อว่าครูเคสอะไม่รู้ว่าใครเคยรู้จักป่ะแต่ก่อนมันจะมีเราจำไม่ได้แล้วว่ารายการอะไรที่เขาจะมีคุณคริสโตเฟอร์อะไรนะ น่าจะเป็นรายการของคุณคริสโตเฟอร์ไรท์ปะ สักช่องหนึ่งเราลืมแล้วอะแล้วเขาก็เชิญครูคนนี้ มาสอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วคนนี้เขาก็เหมือนเน้นวิธีการเรียนแบบธรรมชาติเหมือนแบบเด็กเวลาที่ เด็กมันพยายามที่จะแบบเรียนแบบเสียงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ เขาสอนภาษาอังกฤษแบบที่เหมือนตามโรงเรียนในเมืองนอกเขาสอนเนาะก็คือสอนเป็นเสียง ซึ่งตอนนั้นเราก็สนใจมากแล้วเราก็เลยไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแบบเขาจะมีหนังสือมาให้เล่มนึงใช่ปะแล้วเขาก็จะให้เริ่มจากฝึกออกเสียงแบบอ่าน A B C D ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาเสียงพวกสระแล้วก็พยัญชนะตรงเนี้ยมาผสมเป็นคำแบบว่าอย่างคำว่าแมวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงตัว C มันก็จะเป็นขะ แอะ cat อะไรเงี้ยก็พอเริ่มออกเสียงเป็นคำปุ๊บก็ค่อยๆเป็นประโยคสั้นๆแล้วหลังจากประโยคสั้นๆก็ค่อยๆเพิ่มเป็นประโยคยาวๆอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรามันค่อนข้างได้ผลเราจบคอร์สมาแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในการพูดภาษาอังกฤษเนาะคือสุดท้ายแล้วสำเนียงมันก็ไม่ได้แบบการที่เรามาเรียนภาษาตอนแก่มันก็ไม่เหมือนกับการที่เรามาเรียนภาษาตอนแบบเหมือนเด็กต่างชาติที่มันฝึกฟังมาตั้งแต่แบบมันจำความได้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้อะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าเราก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็ฝึกตัวออกเสียงตัวแอร์มาจากวิธีที่ได้ประสบการณ์มาจากตอนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละทีนี้เรื่องตัวแอร์เนี่ยมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเปิดโลกของเราคือถ้าใครเคยดูคลิปแบบพวกนักร้องฝรั่งเศสแบบเก่าๆเก่าๆเลยนะแบบยุคแบบที่มันจะยังเป็นจอขาวดำอยู่อะรุ่นอะแบบรุ่นแบบชาร์คเบนหรือว่ารุ่นเอดิธเปียฟอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะเตะหูมากๆเนาะคือคำที่มีตัวแอร์อะเขาจะแบบออกเสียงมันได้หลุดโลกมากเลยทุกคนคือมันเหมือน <laughs> กันออกมาจากลำคอจริงๆอะ
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
ได้ยินไหมฟังแล้วลำคอสะเทือนไหม
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
มันคือที่มาของคำว่าลูกคอจริงๆอะคือมันกั่นมันกลั้วออกมาแบบ je ne regrette rien อะ
Je ne regrette rien, je ne regrette rien.
หรือเพลงอัมสเตอร์ดัม
Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui chantent les rêves qui les hantent au large d'Amsterdam.
Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui dorment comme des oriflammes le long des berges mornes.
แม้แต่คำว่าอัมสเตอร์ดัมอ่ะมันยังเป็นอัมสเตอร์ ดัมทำไม่ได้อ่ะ
D'Amsterdam, d'Amsterdam, d'Amsterdam.
ประมาณเนี้ยมันเยอะอ่ะคำถามต่อมาหลังจากที่เราได้ยินอะไรอย่างนี้ก็คือเขาทำไปทำไมวะนึกออกไหมคือ มันมีคำตอบเลยคำตอบก็คือว่าแต่ก่อนอะไมค์ที่นักร้องใช้ในสมัยก่อนนู้นน่ะมันไม่ค่อยดีแล้วทีเนี้ยคนนักร้องเนี่ยเขาก็ต้องเหมือนกับแบบถูกฝึกมาให้ออกเสียงชัดอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงเรื่องการโดนฝึกมาให้ออกเสียงชัดเนี่ยมันทำให้เรานึกถึง เลอาซาลองกา นักร้องที่เป็นคนร้องเพลงมู่หลานที่ให้เสียงมู่หลานอะ ตอนเราเรียนภาษาอังกฤษเราจำได้ว่า เลอาเป็นคนแรกที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยกูฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องอะคือเขาออกเสียงชัดมากด้วยความที่เขาเหมือนเป็นนักร้องแบบละครเวทีใช่ป่ะเขาก็เลยโดนฝึกมาให้เหมือนกับแบบ ออกเสียง ให้มันชัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยอะไรเงี้ย ลองไปหาดูกันได้นะเราชอบนางมาก
Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance.
แล้วก็สำหรับใครที่เหมือนอยากหาพอดแคสต์ ในภาษาฝรั่งเศสฟังเนาะเรามีช่องหนึ่งมาแนะนำชื่อ เป็นแบบช่อง YouTube ที่ชื่อว่า InnerFrench คือช่องนี้เนี่ย สิ่งที่เราชอบก็คือว่า เขา พูดชัดมากคือเขาจะพูดไม่ค่อยเร็วเพราะเขาเน้นไปที่คนที่เรียนภาษาได้อยู่ในระดับปานกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะพยายามพูดให้ชัดเนาะเราคิดว่าส่วนตัวเนี่ยช่องนี้เป็นช่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนพอจะฟังภาษาฝรั่งเศสออกแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ไปลองหาดูกันได้เนาะแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบวิดีโอ essay ด้วยนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าเขาโพสต์แค่พอดแคสต์แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขามี transcript ให้ แล้วในปัจจุบันเนี่ยคนที่ร้องเพลงแบบเนี้ยแบบที่พยายามที่จะออกเสียงตัวแอร์แรงๆแบบเนี้ยมันหาได้ยากแล้วเนาะเพราะว่าไมค์มันก็ดีขึ้น แต่ก็มีนักร้องคนหนึ่งที่เราก็ชอบมากเนาะชื่อบาบาคาพาวี คือนางเป็นคนที่ยังเอาเทคนิคนี้มาใช้อยู่เนาะอาจจะไม่ทุกเพลงอะไรเงี้ยแต่เจอได้
Tu m'as dit cette fois, c'est le dernier voyage pour nos cœurs déchirés, c'est le dernier naufrage.
และจริงๆแล้วเนี่ยมันในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีหลายคำเหมือนกันที่ตัว R เนี่ยมันเหมือนกับแบบมันออกเสียงแบบน้อยมากเหมือนเป็นแค่ลมเบาๆที่ถูกพ่นออกมาจากลำคอทุกคนอย่างเช่นคำว่าau revoir ที่แปลว่าลาก่อน คือเวลาที่คนฝรั่งเศสออกเสียงคำนี้กันในชีวิตจริงอะคำว่าเคออะมันออกเสียงเบามากจนเหมือนแบบ เหมือนได้ยินเขาพูดกันแค่ว่า au revoir au revoir au revoir
Au revoir. Au revoir.
Au revoir, monsieur.
Au revoir.
ซึ่งเรื่องนี้นะแฟนเราเนี่ยนางเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะก่อนที่จะได้เรียนเขียนหนังสืออ่ะนางเคยเข้าใจว่าคำคำนี้คำว่าลาก่อนเนี่ยมันเขียนว่า au revoir แบบว่าที่ไม่มีเคออยู่ข้างหน้าก็คือตอนนั้นนางก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเขียนแบบ au revoir เพราะว่าเวลาคนฝรั่งเศสเขาพูดกันอ่ะมันคำว่าเคออย่างที่บอกว่าเสียงมันเป็นเหมือนแค่ลมเบาๆออกมาทีนี้มาเข้าเรื่องที่เป็นชื่อเรื่องกันทุกคนคือเรื่องมีอยู่ว่า แฟนเราอ่ะ ก็คือชื่อนี้แหละที่เป็นชื่อของชื่อเรื่องเลย ชื่อว่า เจียคี ก็จะเห็นว่าชื่อเนี่ยมันจะมีตัว R สองตัวตรงกลางใช่ปะคือชื่อเนี้ยก็คือชื่อในภาษาอังกฤษแต่มันจะออกเสียงเป็นเสียง Thierry ใช่ปะเหมือนพี่ Thierry เมฆวัฒนาคาราบาวอ่ะ คือแม่แกเป็นคนสวิสน่าจะเป็นฝั่งที่พูดภาษาฝรั่งเศสนี่แหละเห็นว่าแม่แกชื่อซิโมน
ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม
เราเจอกับแฟนครั้งแรกในไทยใช่ปะตอนนั้นแฟนเราแบบเหมือนอยู่ในช่วงเรียนป.โทแล้วก็มาฝึกงานในไทยอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ แล้ว ในตอนนั้นเนี่ยเราก็อ่านชื่อนางเป็นภาษาอังกฤษว่า Thierry และทุกวันนี้นะเวลาเราคุยกับเพื่อนคนไทยเราก็ยังจะเรียกชื่อนางด้วยชื่อ Thierry Thierry อยู่เพราะว่ามันออกเสียงง่ายอะไรเงี้ย ซึ่งชื่อ Thierry เนี่ยมันเป็นชื่อที่แบบ คือแฟนเราเนี่ยอายุห่างจากเราแค่ปีเดียวเองอะไรเงี้ยเราเกิดปี 1995 ใช่ไหมแฟนเราเกิด 1994 ก็ปีนี้ก็อายุ 30 ปี แต่ว่าชื่อ Thierry เนี่ยจริงๆถ้าเหมือนหลับตาเลยนะณปัจจุบันนะแล้วแบบได้ยินคนชื่อ Thierry น่ะ ภาพมันก็จะเป็นแบบคนอายุสักประมาณ 40-50 อะ คือรุ่นแบบคนที่เกิดมันอายุ 30 แบบแฟนเรา มันเป็นชื่อที่มันแอบเป็นชื่อของคนวัยกลางคนเบาๆนึกออกปะ และสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่เทียรี่ได้ชื่อนี้เนี่ยก็เพราะว่า พ่อของนางเนี่ยมีนางตอนอายุ 60 ปี คือพ่อค่อนข้างแก่แล้วพ่อเกิดช่วงแบบประมาณแบบ สมัยแบบสงครามโลกครั้งที่2อะทุกคน ตอนสงครามโลกครั้งที่2ยังดำเนินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ นั่นแหละหนีไปอยู่ในชนบทนู่นนี่นั่นเนาะ เราอะเคยเห็นรูปนางกับพ่อ แล้วแบบตอนนั้นอะเราไม่รู้เว้ยแบบไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นพ่อเราก็บอกไปว่า ตอนคุยกันใหม่ๆเนาะก็บอกอันนี้คุณปู่เหรอแล้วมันก็บอกเปล่าเปล่าพ่ออะไรเงี้ยคือนั่นแหละทุกคนมันก็เป็น ที่มาว่าทำไมแบบว่า เหมือนคนแก่ตั้งชื่อให้เบาๆนึกออกไหม สำหรับเขาชื่อเทอรี่มันณตอนนั้นมันยังแบบ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่ได้หลุดเทรนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่ง ทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยคนเก่าเนาะตอนนี้เราเข้าใจว่าเขาน่าจะเปลี่ยนคนแล้ว แกก็ชื่อนี้เลยชื่อเทียรี่ ซึ่ง ในภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้เขียนว่าเทียรี่นะแต่ว่ามันเขียนว่าตีเยรีตอเต่าสระอีสระแอยอยักษ์รอเรือสระอี ตอนเราเห็นครั้งแรกก็แอบตกใจเหมือนกันว่า อ๋อมันเขียนกันมันเขียนอ่านอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย ตีเยรีมาตู ทีนี้ด้วยความที่ มันมีตัวแอร์สองตัวตรงกลางในชื่อทุกคน ตอน คือเรามีปัญหากับตัวแอร์อยู่แล้วแล้วยิ่งมันแบบเหมือนพอตัวแอร์มันอยู่กลางคำอ่ะมันก็ยิ่งออกเสียงยากสำหรับเรานะณตอนที่ ยังออกเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วว่าตอนนี้เราออกเสียงตัวแอร์ได้ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ perfect แน่นอนอยู่แล้วเราเรียนภาษาตอนโตนึกออกไหมคือสุดท้ายแล้วทุกคนมันมีสำเนียงอ่ะคนฝรั่งเศสด้วยกันยังมีสำเนียงเลยอะไรเงี้ย เป้าของการเรียนมันก็คือการที่เหมือนกับเรา สื่อสารรู้เรื่องก็คือจบ อย่าไปเครียดกับสำเนียงมากอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเราก็มีสำเนียงอะไรเงี้ยแฟนเราก็มีสำเนียงแม่แฟนเราก็มีสำเนียงเพราะว่านางมาจากแบบทางเหนืออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ออกเสียงชื่อนี้มันก็เป็นชื่อที่ออกเสียงค่อนข้างยากสำหรับเรานะดังนั้นชื่อแฟนเราเนี่ยเป็นชื่อที่ค่อนข้างท้าทาย มากๆ <laughs> เพราะมันออกเสียงยาก แล้วคือตอนปี 2019 เนี่ยตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวฝรั่งเศสเว้ยก็คือเราคบกับแฟนมาได้แบบสักปีนึงแล้วเราก็ได้มาเจอครอบครัวเขาในช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยก็คือได้มาเที่ยวฝรั่งเศสตอนเดือน ประมาณกลางๆเดือนธันวา มันก็เป็นช่วงที่หนาวมากแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ เจอความหนาวเหน็บขนาดเนี้ย ในชีวิตไม่เคยสัมผัสลมหนาวแบบนี้มาก่อนเลย ทีเนี้ยพอมาถึงอะ เราจำได้ว่าเขาก็ทำกับข้าวให้กินใช่ปะซึ่งเขาทำแบบอีโบโลเนสอะก็คือเขาไม่ได้คือบ้านเนี้ยนะ <laughs> เขาก็ไม่ได้แบบว่า เขาก็ทำของที่เขากินนึกออกปะเขาก็ไม่ได้กินหรูเขาก็ไม่ได้กินเวอร์เขาก็กินแบบ เขาไม่ได้คิดเยอะเรื่องกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำอะไรง่ายๆแบบนี้ให้กินนั่นแหละแล้วแบบ อาหารมันก็ไม่อร่อยเว้ย จนเราอะคิดว่าอาหารฝรั่งเศสมันไม่อร่อยเว้ยแต่แบบพออยู่ไปอยู่มาจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันมีอาหารฝรั่งเศสที่เราคิดว่าถูกปากเราอยู่หลายจานคือต้องเข้าใจก่อนว่าบ้านนี้เนี่ยเขามีโปรไฟล์เป็นแบบ บ้านชนชั้นแรงงานจริงๆอะทุกคนคือเขาไม่ได้มีเวลามาพิถีพิถันทำอาหารอะไรเงี้ยแฟนเราอะก็คือโตมากับอาหารแปรรูปแช่แข็งเว้ยเพราะว่ามันเหมือนกับแบบราคาถูกกว่าแล้วมันก็ไม่ยุ่งยากใช้เวลาทำไม่เยอะ คือบ้านนี้เป็นบ้านที่ <laughs> เป็นกลุ่มคนที่เหมือนแบบกินเพื่ออยู่จริงๆทุกคนไม่ได้แบบอยู่เพื่อกินนะเขาไม่คิดเยอะเรื่องกิน หรือกระทั่งเรื่องที่แบบถ้ามีแขกมาจากแดนไกล แบบเหมือนในโอกาสพิเศษต้องพาไปกินอาหารดีๆอะไรเงี้ยบ้านนี้ก็ไม่ได้กินกันเว้ย คือมันมีความแบบ มีอะไรให้กินก็กินไปเขากินกันแบบนี้นึกออกไหมย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นแค่บ้านนี้นะครอบครัวนี้นะคือ บ้านอื่นที่เคยเห็นก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แล้วคือณตอนนั้นน่ะอาหารมันไม่ค่อยมีรสชาติไม่พอแล้วเขาเหมือนเขาเขี่ยมวัตถุดิบอะทุกคนคือ เขาจะไม่รู้มั้งว่าไอ้แบบเนี้ยมันควรที่จะใส่ซอสเยอะกว่านี้เขาก็ไปซื้อเหมือนซอสมะเขือเทศกระป๋องมาแล้วก็มาใส่แต่แบบ จำนวนเหมือนแบบจำนวนเส้นพาสต้าที่เขาใส่กับซอสมันไม่ balance กันอะคือซอสมันน้อยกว่าเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้ยิ่งแบบไม่ค่อยมีรสชาติแล้วพอเส้นพาสต้ามันเยอะอะมันก็แบบเอื่อมนึกออกไหมมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มัน fed up แล้วยิ่งมันเป็นอาหารที่เราไม่คุ้นเคยด้วยอะ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึก fed up เว้ย แล้วเราก็มันพอมัน fed up พอมันเอื่อมอะมันก็กินได้นิดเดียวนึกออกปะแล้วก็กินได้ไม่เยอะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบเราไปเที่ยว3อาทิตย์ใช่ปะอาทิตย์แรกก็คือแบบเหมือนกินข้าวน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ กินน้ำน้อยด้วยเพราะว่าเหมือนแบบ เราอะไปนอนกับบ้านของ พี่ชายคนหนึ่งใช่ไหม แล้วเขาอะเหมือนแบบ เขากินน้ำก๊อกแต่แบบ เขาไม่กรอกน้ำใส่ขวดไว้ในตู้เย็นเลยอะคือถ้าเขาจะกินเขาก็คือหยิบแก้วเขาก็เปิดก๊อกกินนึกออกปะแล้วเราเองในฐานะคนไทยก็ที่ไม่ได้แบบสามารถกินน้ำก๊อกได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ชินแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เกรงใจด้วยไปอยู่บ้านเขาอะไรเงี้ยก็ไม่อยากที่จะแบบ เหมือนไปวุ่นวาย อะไรมากนะตอนนั้นนะก็คิดอย่างนั้นปรากฏว่าก็ กลายเป็นว่าน้ำก็กินน้อยข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่ามันเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำกับข้าวก็ไม่กล้าเพราะว่าแบบ มันก็ไม่ใช่บ้านเราแล้วก็ถ้าไปกินข้างนอกก็แพงอีก มันก็ไม่สามารถกินข้างนอกได้ทุกวันและอีกอย่างหนึ่งมันมีบางวันที่มันต้องเจอกับคนในครอบครัวเขาด้วยนึกออกปะถ้าจะให้เราไปแบบปฏิเสธไม่กินกับเขามันก็ดูน่าเกลียดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งอะเราก็ไปเดินเล่นกันในเมืองกับแฟนใช่ปะ ใน centre-ville แล้ว แบบคือใน centre-ville อะมันก็มีห้องน้ำแบบ น้อยอะนึกออกไหมคือห้องน้ำสาธารณะอะมันน้อยแล้วเราก็เกรงใจด้วยคืออากาศมันหนาวอย่างเงี้ยเรารู้ตัวว่าถ้าอากาศมันหนาวอ่ะมันจะปวดฉี่บ่อยแล้วเราอ่ะเป็นมีปัญหาแบบกระเพาะเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอยู่แล้วก็คือ มันจะแบบบางทีฉี่บ่อยฉี่ไม่หมดกระเพาะแล้วมันก็จะปวดฉี่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วห้องน้ำมันหายากเราก็เลยเหมือนแบบ พยายามที่จะกินน้ำน้อยเข้าไปอีกในวันนั้นเพราะว่าเราไม่อยากแบบ วุ่นวายหาห้องน้ำอ่ะ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนที่ <laughs> เราก็ไปก็คือตอนไปเดินเล่นในเมืองเราก็เดินเข้าร้านนู่นออกร้านนี้นู่นนั่นอะไรอย่างนี้แหละใช่ไหม ทีนี้สุดท้ายก็ไปเข้าร้านหนังสือร้านขายหนังสือร้านหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วจำได้ว่าเหมือนแบบ ฮีเตอร์ร้านนั้นมันร้อนมากอะแบบ คือนึกออกไหมมันเหมือนกับแบบนอกจากจะกินข้าวน้อยร่างกายอ่อนแออยู่แล้วอะไรเงี้ยเราต้องมาเผชิญกับอุณหภูมิที่มันต่างกันแบบข้างนอกมันหนาวมากแล้วก็พอเดินเข้าไปในร้านสักร้านนึงมันมีฮีเตอร์มันก็จะอุ่นแล้วมันก็หนาวหนาวอุ่นๆหนาวหนาวอุ่นๆอยู่อย่างนั้นอะแล้วพอไปถึงไอ ร้านขายหนังสือร้านนั้นใช่ปะ คือร้านเนี้ยมันจะมีเป็นเหมือนทางเดินแคบๆที่จะพาไปสู่โถงใหญ่อะไรเงี้ย พอเราไปถึงตรงหน้าทางเดินแคบๆที่จะพาไปสู่โถงใหญ่อันนั้นน่ะเราก็แบบ วูบไปเลยแบบหน้ามืดแล้วก็แบบล้มลงไปเลยแต่ว่าไม่ได้หมดสตินะแต่แบบมันวูบมันหน้ามืดแล้วมันแบบล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วมันลุกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ มันน่าจะมาจากการที่กินน้อยด้วยกินน้ำน้อยด้วยแบบร่างกายมันอ่อนแอแล้วก็มาเผชิญกับแบบสภาพอากาศแบบนี้อีกอะไรเงี้ย พอเราล้มลงไปอ่ะแล้วด้วยความที่มันเป็นทางแบบทางแคบนึกออกปะมันก็เหมือนกับไปบล็อกคนอื่นที่เขาจะเดินผ่านแล้ววันนั้นก็คนเยอะมากเพราะว่ามันเป็นช่วงก่อนคริสต์มาส คนก็มาหาซื้อพวกของขวัญกันอะไรเงี้ย แล้วมันก็เริ่มมีคนฝรั่งเศสเดินเข้ามาถามเราว่าแบบว่าซาวะ แบบเป็นอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นนั่นแบบ สิ่งแรกที่เรานึกขึ้นได้ก็คือกูต้องบอกพวกเขาว่ากูพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เนาะปะเราก็เลยบอกเขาไปว่าแบบ I cannot speak French ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ดูหน้าเด๋อ แล้วมันก็มีคนหนึ่งณตรงนั้นที่พอจะพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยเขาก็ถามเราว่าเรามากับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะเราอะวันนั้นเราก็คือไปกับแฟนนั่นแหละแต่แฟนเราเหมือนมันเข้าไปตรงโถงก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเรามากับ boyfriend เรามากับแฟนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่า แฟนอะชื่ออะไร ตอนนั้นอยากลองของไงก็เลยพูดชื่อมันพยายามอ่านชื่อแฟนเป็นภาษาฝรั่งเศส ก็บอกว่าชื่อ ซี ซีแล้วทุกคนก็งง แบบ แล้วจังหวะนั้นมันแบบว่า จังหวะมันเป็นจังหวะซิทคอมมากอะทุกคนมันเหมือนแบบ เคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นปะแล้วแบบเวลาที่มันแบบตัวละครมันงงอะแล้วบางทีมันก็จะมีเสียงแบบเฮ้ อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าเครื่องหมาย question mark แบบผุดขึ้นมา แล้วแบบเราก็แบบดูภาพแล้วเชี่ยแม่งไม่เข้าใจทำไงดีวะ แล้วแถมแบบแรงก็ไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลยตัดสินใจสะกดชื่อนางเป็นภาษาอังกฤษ ก็เลยพูดออกไปว่าแบบ Thierry เพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือนอกจากจะออกเสียงตัว R ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะณตอนนั้นเราพูดไม่ได้แต่เราเหมือนกับพอที่จะเรียนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เรียนพวกอัลฟาเบตฝรั่งเศสมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรายัง นึกไม่ออกว่า ตัว Y ภาษาฝรั่งเศสอะแม่งเรียกว่าอะไรแม่งเสือกเรียกยากอีกเพราะว่ามันคือตัว Y ใช่ปะก็เลยพูดแต่เป็นภาษาอังกฤษเว้ย แล้วแบบทุกคนก็แบบ <gasps> เหมือนแบบอ๋ออย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าให้ไปตามหาคนชื่อเจียรี่มาอะไรเงี้ยใช่ไหม นั่นแหละแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ จนถึงทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันตลกอะแบบ ไอ้เชี่ยแม่งคือ นี่กูเป็นลมแล้วกูยังต้องมาทำอะไรอย่างนี้อยู่วะ <laughs> นึกออกไหม คือสำหรับเรานะชื่อแฟนเรานี่เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน last boss อะ คือมันออกเสียงยากมากจริงๆเราสามารถออกเสียงคนอื่นได้แต่แบบเราเคยแซวนางว่าแบบ เอาจริงแล้วกูอาจจะไม่รู้จักมึงก็ได้นะเพราะกูอ่านชื่อมึงภาษาฝรั่งเศสไม่ออก แต่ทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นนั่นแหละมันก็โอเค นางก็บอกว่ามันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบมันก็เป็นเรื่องตลกตลกเนาะแบบที่ เกี่ยวกับการออกเสียงตัว R ที่มันยากมากอะไรเงี้ยโอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็มันจะมีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมแล้วก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า À la prochaine.